สาวยโสธรใจคำพรยืนน้ำตาไหล เคยเดินยังไอปีกลายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนแคน เงียนบังองค์นาคผู้องค์คันคากแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสนตกลงดินแก่น เด ใจ ฟังฟัง ฮอดบุญเดือนหกยามฝนตกหำพื้นน้องได้ยืนสะเอินจนใจเจือนหนาวคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้ต่อตะละลอลอลองเหลียวบังคนห้องเสียงจวดจูดบังไฟแสนน้องได้ยืนฟองเห็นแนมบังแผ่นพื้นก้อนที่ฟ้า มันเสือบ่ได้สากผู้สายอ่อนคำว่าจาสักแม่น้ำทั้งหามาบอกสัญญาให้เฮาคือ น้ำ เสียงดังปัง ดังปัง ดังปังกะละว่าดังปัง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะวันนี้จะพามาชมชุดสองคูณสอง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่กับชุดกินปลาครับลูกค้ามารับอยู่ที่หน้าร้านครับวันนี้ ชุดกินปลา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะประกอบไปด้วยครับวันนี้เหมือนเดิมครับ เอ็ม ที ซี เอ็ม ที แปดร้อย Equalizer นะครับนี่ Power Amp หนึ่งพันสองร้อย บาทคูณสองครับนี่ที่สอง Channel Channel ละสี่โอห์ม ก็มี Equalizer แล้วก็มี cross แล้วก็ไมค์ลอยรุ่นจูนขึ้นได้ครับ ไมค์ลอยจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้ครับวันนี้ แล้วก็ปลั๊กไฟรุ่น ที ดี แปด ครับนี่ นี่มีกระเป๋าให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างครับตรงนี้ครับจูนขึ้นได้แล้วก็ rack ขนาด แปด ยู ลึก ยี่สิบสี่ ครับสองฝามีฝาหน้าแล้วก็ฝาหลัง ครับแล้วก็มิกเซอร์ขนาด สี่ Channel สาม พารามิติกตัวนี้ Equalizer ยู เอส บี Bluetooth Phantom สี่สิบแปด โวลต์ ครบเซตทุกอย่างครับตัวนี้ นี่ครบเซตทุกอย่างพร้อมใช้งานครับฝากติดตามชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่ครบเซตทุกอย่างวันนี้วันที่ห้าตุลาคม เนี่ย sub bass เป็นเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับ เทอร์โบสิบแปดนิ้ว ครับเทอร์โบสิบแปดนิ้ว แล้วก็ดอกเป็นรุ่นสิบแปด Pro ทูแม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วนะครับ ทั้งหมดสองใบนะครับแม่อัตราภูเขายี่สิบมิล ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กงานสีโจตันเสียงกลางเป็นรุ่น ที ดี หนึ่ง สิบสองนิ้ว หนึ่งสองเก้าศูนย์ สี่ร้อยวัตต์นะครับแม่อัดยี่สิบมิลแม่อัดแท้คุณภาพ หูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งงานสีโจตันที่สวยนะครับมีตะแกรงปั๊มโรงงานเพจหลบฝนข้างหลังครับชุดแขนโรงงานสลักลูกปืน แล้วเรายังแถมฟิลเตอร์ให้ลูกค้าครับนี่ ลูกค้าก็มารอรับครับรอรับชุดเครื่อง นี่นะครับ นี่ครับก็ถือว่าครบเซตตัวนี้สองใบครับ เสียงกลางที่ที่หนึ่ง สิบสองนิ้วหนึ่งคูณหนึ่งนะครับสี่ร้อยวัตต์แหลมยูนิตคอม ซี ซี network ในตัวแถมฟิลเตอร์ให้ครับสำหรับชุดนี้ โปรโมชั่นชุดกินปลา sub bass เทอร์โบสิบแปดนิ้ว นะครับอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เนี่ยทีดีหนึ่งจะสวยเวลาตั้งก็จะสวยแบบนี้ครับเรามีลูกยางกันกลิ้งให้เวลาตั้งครับ เวลาตั้งให้ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ แต่นอกนี่ฝนแรงครับแต่นอกนี่ฝนตกแรงมากครับนี่ครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับนี่ครับ ชุดกินปลานี่ลูกค้ามารับครับนี่ ชุดกินปลา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กินปลานะครับชุดดั้งเดิมครับนี่นี่ กินปลาชุดดั้งเดิมครับนี่ นี่ครับ นี่ครับอุปกรณ์ชุดเครื่องชุดต่างๆครับ นี่ก็เตรียมรองครับระบบเสียง นี่ครับ ฝากชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ สองคูณสองกินปลาสิบแปดนิ้ว ดอกที่เราใช้เป็นรุ่นสิบแปด Pro ทูไปดูดอกครับ เนี่ยมาดูดอกลำโพงที่เราใช้ครับนี่เป็นรุ่น สิบแปด Pro ทูแม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วดอก sub bass เป็นตัวนี้นะครับนี่แม่เหล็กสองก้อนครับนี่ดู spider ครับ มีที่ล็อก spider เรียบร้อยครับนี่ครับนี่สวยงามเลยครับ ดอกเป็นรุ่นสิบแปด Pro ทูแม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วนะครับอัดแน่นๆครับตัวนี้แม่เหล็กสองก้อน นี่นะครับ อ่า ขอบคุณทุกการติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับนี่ครับ สองคูณสองกินปลา นี่นะครับห้าตุลาคมอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้สวัสดีครับ
หัวใจของน้องผูกแต่ทอบั้งไฟแสนจุดให้ไปอยู่เป็นใจของอ้ายตั้งหัวใจชายให้มันช้ำ น้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้